บริษัทคาร์กิลเองเนี่ยให้ความสำคัญกับชุมชนเป็นหลัก เราต้องอยู่ร่วมกับชุมชนนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาชุมชนให้โตไปพร้อมกับเรา ซึ่งโครงการผู้พิการเนี่ยเราก็เล็งเห็นถึงความสำคัญว่าจะทำยังไงให้ผู้พิการเนี่ยอยู่ด้วยตัวของตัวเองนะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเรามีโครงการส่งเสริมอาชีพกับผู้พิการ ในชุมชนที่เรา มีธุรกิจอยู่ครับ จริงๆแล้วเราดูจากความถนัดของผู้พิการแต่ละท่านนะครับ ซึ่งบางคนก็ถนัดเลี้ยงไก่ เราก็ส่งเสริมให้เลี้ยงไก่ บางคนถนัดค้าขาย เราก็ส่งเสริมอาชีพให้กับเขาในการค้าขาย โดยในปีแรกที่เราเริ่มโครงการนี้ครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเราก็กำหนดพื้นที่เฉพาะรัศมี ห้า กิโลของโรงงานเรานะครับ ก็จะประมาณ สาม ตำบลนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นปีที่สี่ละ เราก็ขยายนะครับตำบลทั่วอำเภอพุทธบาทนะครับ จนถึงภายในจังหวัดสระบุรีนะครับ ซึ่งเราก็ มีความตั้งใจที่เราจะขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆครับ เท่าที่เราจะทำได้
คือผมอยู่บ้านกับยาย เมื่อก่อน ขาผมไม่มีแรงไง ผมอยากขายของ ไปเบรกกล้วยมาวีเครือหนึ่ง เอาเอาไปห้อยตรงต้นขนุนแต่แม่มาแม่ก็เลยลงทุนขาย ซื้อของมาขายของห้าบาทพวกขนมมาครับ
ก็เผาถ่าน ตัดต้นกฐิน อีกตอนนั้นก็ก็แย่ รับตรงว่าแย่ มีกินบ้างไม่มีกินบ้าง
แม่ค้ากันเองเขาอยากได้เยอะตอนนี้คิววันนี้ของเราเราก็จะวิ่งหมดเลยสี่สองเที่ยวเขาก็บอกว่าเขาจะเอาทั้งสองรอบอ้าวงั้นก็วิ่งไส้พอกลับบ้านแล้ว
ตอนนั้น ครอบครัว มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็คือดูแลน้องพิการด้วยแล้วก็หลานปัจจุบันนี้ก็เหมือนกันนะคะยังไปโรงพยาบาลจุฬาอยู่ก็เลยอยากหาอาชีพเสริมนี่แหละค่ะได้โอกาสจากคากิวนี่แหละค่ะผู้ใหญ่บ้านกำนันให้ประชาคม ทางบริษัทคากิวเขาเข้าไปร่วมด้วย มันมีหลายด้านการศึกษานู่นนี่นั่น
ยายก็ไม่รู้จะทำไงหรอกลูกเอ้ยคิดไม่ออกบอกไม่ได้พี่ คากิ้วโผล่มาช่วย <laughs> กำนันบอกว่า คากิ้วเขาจะส่งเสริมอาชีพคนพิการเขาก็เลยถ่ายรูปบัตรประชาชนกับบัตรพิการยายแล้วก็ถ่ายรูปบ้านส่งให้กำนัน กำนันก็ส่งต่อไปนู่นเลยปลัดอำเภอพระพุทธบาทนายอำเภอพระพุทธบาทสมาคมคนพิการนั่นแหละ
อ๋อโครงการนี้หนูรู้จักรู้จักผู้ใหญ่บ้านจ้ะคากิ้วเขาให้สนับสนุนมาเราทำอย่างเดียวไงแล้วเห็นเราทำกินจริงๆเขาก็เลยโอเคแนะนำก็มีโครงการคากิ้วเขาลงมาดูแล้วพวกเจ้าหน้าที่เทศบาลผู้กลางนี่แหละจ้ะทั้งสทของผู้กลางทั้งหมดเลยที่เขาได้มาปุ๊บเนี่ยตัวเงินเนี่ยเราก็ต้องเก็บแยกนี่คือของเป็ดนะเราต้องแยกส่วนเลยของเป็ดอย่างนี้เขาบอกโอ้ยเขาไม่เอาคืนไม่เอาคืนก็จริงแต่เราก็ต้องใช้เงินให้รู้คือมันดีอะแล้วสำหรับเราเนาะได้หมดทุกอย่างตอนนี้ได้โครงการมาแล้วก็มีความสุขทุกคน พอหลายคนที่อยู่ใกล้ๆกับเรานี่ก็ได้ดีใจมากภูมิใจแล้วเราก็ต้องทำให้ผ่านแล้วเราก็ผ่านจริงๆ
ได้เงินมารอบแรกหกหมื่นครับสมาคมคนพิการจังหวัดสระบุรีบอกว่าเลี้ยงไก่พันไข่เหอะแล้วคิดไปคิดมาเออถ้าเราเลี้ยงไก่พันไข่เรายังได้กินไข่เขาถึงว่าจะเป็นลูกเล็กลูกน้อยแต่มันก็เป็นอาหารของเราไงก็คืออย่างอำเภอก็ลงมาให้คำแนะนำครับในการเลี้ยงแล้วก็มาส่งเสริมสนับสนุนทุกภาคส่วน ดีมากเลยครับ
ผู้ว่าจังหวัดสระบุรีเป็นคนมอบทุนให้ซื้ออุปกรณ์เลยยายไม่ได้รอช้าเลยนะได้ตังมาเดี๋ยวนั้นยายสั่งหินมาเข้าวันนั้นเลยคากิ้วเขาเขาช่วยยายจริงยายก็ทำให้คากิ้วเห็นว่ายายอ่ะคนจริงทำจริงนะถึงจะแก่ยายก็บุกบั่นที่ยายภูมิใจเนี่ยทุกวันนี้ก็เพราะคากิ้วช่วยเหลืออยู่ปลื้มใจ ดีใจ
คากิ้วก็คอย คอยดูแลว่าเราทำสำเร็จไหมอะไรประมาณนี้ค่ะให้มาเป็น อาชีพหลักแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> จากอาชีพอาชีพเสริมตอนนี้เป็นอาชีพหลักตื่นเช้ามามีความสุขมากค่ะมีความสุขตรงที่ว่าตีห้ามาแล้วก็มาให้น้ำจิ้งหรีดให้อาหารจิ้งหรีดพอสายมาปุ๊บเราก็ทำกับข้าวอยู่กับลูกกับหลานไปซื้อยาให้แม่ซื้อยาซื้อแพมเพิร์ส ให้น้อง จุนเจือดูแลช่วยกันดูครอบครัว ภูมิใจมากเลยค่ะขอบคุณสมาคมคนพิการจังหวัดสระบุรีด้วยค่ะที่เปิดโอกาสได้เข้าโครงการนี้ได้สำเร็จ
คนพิการทุกคนมีอาชีพมีรายได้ที่ดีขึ้น อยากให้มีโครงการดีๆต่อเนื่องครับผมขอบคุณคากิวนะครับ